สวัสดีครับเพื่อนครับ อาจารย์นัทนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ Digital Effect นะครับของ Zoom นะครับ รุ่น a one x four นะครับ เป็น เอฟเฟกที่ใช้สำหรับในส่วนของ Acoustic Instrumental นะครับ ได้หลายหลายเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์นะครับ ดับเบิลเบส อะคูสติกเบสหรือ มันก็มีแซมเสียงบางอันที่สามารถใช้กับ Electric Bass ได้ด้วยนะครับ ก็แต่อาจจะมีใน part ของอะคูสติกมากกว่านะครับ ซึ่งนี่ผม จะมาเปิด setup นะครับ ที่ผมใช้ ประจำ ให้ดูนะครับ ว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งวิธีการอัดเนี่ยผมใช้วิธีการ นี้นะครับ เพื่อนๆก็คือใช้ ทุกอย่างนะครับ ใส่ลงไปใน ดี ไอ Box นะครับของ Countryman นะครับ แล้วก็ เข้ามาเป็นใช้สัญญาณ ส่งเข้ามาใน iRig นะครับ แล้วเข้ามือถือเลยนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เพื่อนๆจะได้ยินจะเป็น sound ของ เอฟเฟกต์ตัวนี้ก่อนที่จะเปิดใช้ อี คิว ต่างๆ แล้วก็ หลังจากใช้ว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ขออนุญาต ใช้เท้านะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้มือก็ได้ น่าเกลียดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูในในที่ผม set up ไว้แล้วกัน ห้า part นะครับ สี่ part ตัวตี ซึ่งใน Stomp เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดูก็คือ มองจากซ้ายมือสุดนะครับ ก็คือจะเป็นรูป Double Bass Double Bass จะเป็นตัว Double Bass Modeling นะครับ ก็คือ ใช้ทำให้ไอ้ปกติตัว Double Bass เนี่ย ถ้าเกิด ไปเจอตู้แอมที่ Impedance มันไม่ได้ มันจะเกิดอาการอยู่สองอย่างคือ สัญญาณมันจะบี้กับอีกอันหนึ่งคือมันจะหอนนะครับ ก็อันเนี้ยคือตัวนี้ทำให้ sound Double Bass เป็น sound Double Bass มากขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมชอบมากๆนะครับ แล้วก็ อันที่สองเนี่ยเป็น เบส ดี พี ทู นะครับแล้วก่อนดูลายแรกแป๊บหนึ่ง เนี่ยลายแรกของ Upright Bass เนี่ยก็จะเป็น ในส่วนของจะมี gain นะครับ ผม boost gain ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็มี ย่าน อี คิว สามย่านก็คือเบส เบส mid แล้วก็ treble นะครับ โอเคมาดูอันที่สองครับ อันที่สองนี่เป็นส่วนของ อ่าชื่อมันเขียนว่า Bade Piezo นะครับ ผมไม่ไม่แน่ใจว่าจะเอามาจากตัวไหนก็คือจะมี ในส่วนของ gain นะครับ ซึ่งผมไม่ได้เพิ่มไว้ แล้วก็จะมีโหมดสองโหมดคือโหมด Fat กับ กับ normal ผมเปิดเป็น Fat ไว้นะครับ แล้วก็ low นะครับ แล้วก็ high cut ผม ตัด high cut ทิ้งนะครับ ผมผม ผมเปิด high cut เต็มเลยเพราะว่ามันเป็นเบสเนาะไม่อยากได้เสียงแหลมเยอะนะครับ คราวนี้มาดูใน part ที่สาม นะครับที่ผมเลือกก็เป็นส่วนของ อี คิว นะครับ อี คิว เนี่ยผมใช้เป็น Fishman อี คิว นะครับ จริงๆในตัวนี้มีมีอยู่สอง อี คิว Acoustic หลักๆ ก็ที่เรารู้จักกันจะเป็นมีจะมี Fishman กับ แอล อาร์ Black Para ดี ไอ นะครับผมเลือก Fishman เพราะว่า Fishman มันเป็น High Mid Low ผมปรับง่ายกว่านะครับก็แล้วสนิทแล้วก็ชินกับการปรับแบบนี้แล้วนะครับ โอเค อันที่สี่นะครับ เป็น แซด เอ็น อาร์ แซด เอ็น อาร์ เนี่ยผมใช้ทุกอันเลยที่เป็น board effect ที่เป็น part instrument instrumental ของผมนะครับ ก็คือ ผมก็พูดไม่ถูกนะ แต่มันความรู้สึกมันคือมันช่วยตัดพวกเสียง noise เสียงรบกวนนะผมว่ามันคล้ายๆ noise gate นะครับซึ่งอันนี้ผมเซตไว้แบบที่ผมชอบแหละนะครับ แล้วอันสุดท้ายเป็น เป็น pedal volume นะครับ เดี๋ยวไปดูกลับไปดูหน้าแรกก่อนอ่ะโอเค อันนี้คือพอเรียงเป็นก้อนมันจะหน้าตาแบบนี้ครับผม คราวนี้ผมจะปิดทุกอันเลยแล้วเปิดทีละอันเนาะ เริ่มจากปิดหมดเลย อันนี้คือย่านเสียงเบสแท้ๆนะครับ ที่เสียบเข้า Countryman นะครับ ดี ไอ นะครับ รู้ว่าเสียงเป็นไงอันนี้คือเสียงเบสเพียวๆเปล่าๆนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของ Modeling ของ Sound Double Bass ที่เขาทำไว้ให้นะครับ ว่าพอเปิดแล้วมัน Sound มันต่างจากเดิมยังไงบ้างครับก็คือจะมี gain ที่มากขึ้นแล้วก็แต่ว่าเสียงตอนนี้ยังมีเสียงหนึ่งที่ผมยังไม่ค่อย happy นะครับ ก็คือความความเสียง noise นิดๆซึ่งซึ่งจริงๆมันเล่นได้แหละ แต่ว่าผมจะรำคาญนิดนึงนะครับ คราวนี้มาดูในตัวที่สองของที่ผมจะเปิดตามมาคือในส่วนของไอ้ตัวส่วนของไอ้ไอ้ตัว piezo เนี่ยว่ามันพอพอเปิดแล้วมันเป็นยังไง ไม่เปิดเป็นยังไง อันนี้อันนี้คืออันนี้คือไม่เปิดนะครับจะลองเปิดดูนะครับโอเค คราวนี้สังเกตไหมว่าเสียง noise ที่มันกวนๆมันหายไปนิดนึงแล้ว คราวนี้ผมจะเปิด อี คิว Fishman นะครับขึ้นมาว่ามันจะเป็นยังไงหลังจากมี อี คิว Fishman แล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็คือจะเห็นเลยว่าย่าน High Mid Low มันอิ่มขึ้นทุกย่านเลยนะครับ คราวนี้ แต่เสียง ลมๆนิดๆยังมีอยู่นะครับ ผมคราวนี้จะผมจะพูดจะเปิดไอตัวพระเอกของผมเลยที่ผมชอบมากในบอร์ดนี้คือตัว แซด เอ็น อาร์ นะครับ ซึ่งผมจะไม่รู้เลยมันคืออะไรนะครับ แต่ผมเปิดแล้วพอผมเปิดแล้วผม happy มากนะครับ ว้าว เสียงรบกวนหายไปแล้วนะครับ อันนี้ มาฟังเสียงทั้งหมดที่ผมเปิดเป็น full option นะครับผม โอเค ก็อันนี้ก็คือความเจ๋งในหนึ่ง pass ของในส่วน อ่า Zoom a1x four นะครับ ก็ ขอบคุณทาง Music Collection ด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้ ใช้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมี instrumental part อื่นด้วยที่ผมใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะ มาเจาะทีละ ทีละตัวให้ดูนะครับ แล้วแต่ความสะดวกความว่างเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมใช้บ่อยสุดก็คือ เอาตัวนี้มาเจาะก่อน ในส่วนของไอเดียของการใช้ Digital Effect นะผมก็ พูดตรงเลยก็ส่วนตัวก็ เปิดใจนิดหนึ่งเพราะตอนแรกเราเราไม่โตมากับระบบเนี้ยครับ เราผมโตมากับเอฟเฟกต์ก้อน แล้วเดิมเดิมทีจริงไม่ได้ใช้ด้วยจริงผมใช้พวกเป็น pre ก้อนธรรมดาครับก็พอมาใช้ก็สะดวกดีนะครับ มีแทบจะมีทุกอย่างที่ผม ได้ใช้เลย แล้วจริงๆในส่วนของ Zoom เนี่ยจริงๆดีหลายรุ่นเนาะแต่ว่า ในส่วนซีรีส์ที่เป็น เอ วัน จี วัน เอ วัน อะไรเนี่ย หรือว่า บี วัน เนี่ยผมว่ามันดีมากๆ เพราะว่าหนึ่งเลยมันเล็กแล้วก็กระทัดรัดแล้วก็ แล้วก็เสียงค่อนข้างครบ คือเสียงไม่ได้ครบธรรมดาคือเสียงไม่ได้มี over จนเกินไปแบบที่เราไม่ได้บางคือโอเครุ่นใหญ่ๆอ่ะมันอาจจะเหมาะกับผมเคยเอา B B บี ซิก ไปใช้ก็ ดีมากๆ แต่ว่าการเคลื่อนตัวมันมันมันช้ากว่าครับ ก็แต่ว่าหลักๆก็ดีทุกรุ่นแหละครับ ก็ถ้าเกิดสนใจ Product ของ Zoom นะครับ ก็ติดต่อไปที่ Music Collection ได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าผมจะเจาะในส่วนของเสียง อ่า เอฟเฟกใน Zoom ของ Zoom รุ่นรุ่น เอ วัน เอ็กซ์ ตัวเนี้ยกับ Instrumental ตัวไหนนะครับ อาจจะมี แซกด้วย Harmonica ด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปศึกษาก่อนว่าในส่วนของ part เครื่องเป่าเป็นยังไงบ้างนะครับยังไงลาไปก่อน สวัสดีครับยังไงก็นี้ฝาก คลิป Bass Sharing ที่เพิ่ง on ไปด้วยนะครับ เรื่องระบบ setup ในการเล่นในแต่ละวันของผมก็ มีเจ้าซูมตัว บี วัน เอ็กซ์ นี่แหละ นี่ด้วยแหละนะครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ